อีกหนึ่งคำถามนะคะที่มีถามกันเข้ามามากเลยนะคะ ก็ถามว่าเอ่อเวลาตัดสินใจที่จะรักษาผู้มีบุตรยากนะคะ ว่าจะรักษามีบุตรยากนะคะ จากการ ฉีดเชื้อทำเด็กหลอดแก้ว ตัดสินใจแล้วว่าจะรักษาที่เดียวกันกับออยนะคะ ก็คือที่หน่วยผู้มีบุตรยากของโรงพยาบาลศิริราช ของออยเนี่ยรักษาในเวลานะคะ มีคำถามกันมาบ่อยเลยว่าคุณออยช่วยแนะนำคุณหมอว่าจะเลือกท่านไหนดีนะคะ เออนะ คือทุกครั้งที่ออยตอบคำถามเนี้ยออยก็จะพิมพ์ยาวมากๆไง ออยก็เลยคิดว่าจะทำเป็นวิดีโอตอบคำถามเลยนะคะ จะได้อธิบายได้ละเอียดชัดเจนกว่าเนาะ ส่วนตัวออยนะคะ ออยเนี่ยเข้ารักษาที่หน่วยผู้มีบุตรยากของโรงพยาบาลศิริราชเนี่ย ตอนแรกออยไม่ได้หาข้อมูลจริงจังอะไรขนาดที่ว่าโรงพยาบาลศิริราชมีอัตราการสำเร็จเท่าไหร่ หรือว่ามีคุณหมอท่านไหนบ้าง เก่งเรื่องอะไรบ้างนะคะ คือก่อนหน้านี้ออยรู้สึกกับโรงพยาบาลศิริราชคือรู้อย่างเดียวว่าศิริราชเนี่ยเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลที่คุณหมอและพยาบาลเนี่ยเก่งทุกท่าน สิ่งที่ออยตัดสินใจเข้าไปรักษาที่หน่วยผู้มีบุตรยากของโรงพยาบาลศิริราชง่ายๆเลยนะ คือคอมเมนต์คอมเมนต์นึงค่ะ คือออยจะเขียนบล็อกนะคะ เป็นเหมือนกับเขียนไดอารี่บันทึกเรื่องราวชีวิตประจำวันของเราอะเมื่อสมัย ห้าหก ปีที่แล้วนะ เออยังไม่ได้ทำเป็นวิดีโอนะคะ ยังยังเขียนอยู่นะ ยังพิมพ์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่นะ ก็เป็นการบันทึกเรื่องราวในชีวิตประจำวันของตัวเอง แล้วก็แยกหมวดมาเป็นเอ่อเขียนเกี่ยวกับภารกิจพิชิตลูกอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอ่อมีคอมเมนต์มาคอมเมนต์ในบล็อกของออยนะคะ ซึ่งเป็นคอมเมนต์ด้วยคำสั้นๆง่ายๆว่าศิริราชสิคะคุณ แค่เนี้ยพอเห็นคอมเมนต์เนี้ย ออยก็ตัดสินใจเปิด Google ทันที แต่ที่เปิด Google เนี่ยไม่ได้ไปมัวแต่ตั้งคำถามกับใครหรือว่าไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรมากมายนะคะ หาเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ หาเบอร์โทรศัพท์ของ หน่วย มีบุตรยากโรงพยาบาลศิริราชนี่แหละ แล้วก็โทรเลย โทรถามนะคะว่าเราต้องเริ่มการรักษายังไงคะนะคะ เราต้องทำยังไงบ้างคะ แล้วก็ลุยเลยนะคะคือตอนนั้นเนี่ยยอมรับว่ายังไม่รู้จักชื่อคุณหมอสักท่านเลย ไม่รู้ด้วยว่าคุณหมอท่านไหนเก่งเรื่องอะไร แล้วก็ใครดังตรงไหนนะคะ รู้อย่างเดียวคือก็เก่งทุกท่านนะ รู้สึกนะ ความรู้สึกของเราอะรู้สึกว่าคุณหมอเก่งทุกท่าน วันที่ไปเนี่ยพยาบาลก็ถามนะว่าต้องการรักษากับคุณหมอท่านไหนคะ ออยยังบอกไปเลยว่าท่านไหนก็ได้ค่ะ อันนี้ส่วนตัวของออยนะ เนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยก็ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเนาะ คิวยังไม่ยาวขนาดนี้นะคะ เออวันที่ไปเนี่ยเราได้พบคุณหมอเลย มีคุณหมอท่านหนึ่งที่รอเราอยู่ นั่นก็คือคุณหมออิสรินนะคะ จากนั้นออยก็ได้เริ่มรักษากับคุณหมออิสรินมาตลอดเลยนะคะ ฉีดเชื้อสี่ครั้ง ทำเด็กหลอดแก้วสำเร็จในครั้งแรกนะคะ ของออยเนี่ยเป็นเคสที่ชายปกตินะคะ มีน้ำเชื้อปกติ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงปกติ ส่วนหญิงก็คือออยเป็น พี ซี โอ เอส นั่นเองนะคะ ออยใช้เวลารักษาทั้งหมดหนึ่งปีเต็มนะคะ ปัจจุบันเนี่ยลูกชายคนโตก็ใกล้จะสองขวบแล้วเนาะ และก็ลูกชายคนที่สองนะคะ ที่กำลังจะคลอดนี้ก็ได้จากการไปใส่ตัวอ่อนที่เหลือด้วยฝีมือคุณหมออิสรินเช่นเดียวกันค่ะ ตลอดระยะเวลาที่รักษาอยู่ที่นี่นะ แม้ว่าออยจะมีผิดหวังบ้าง เสียใจที่มันไม่ติดบ้าง แต่ว่าออยไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนคุณหมอเลยนะ คือเราแบบ มีความคิดที่ว่าเฮ้ยเราเชื่อมั่นในฝีมือคุณหมอของเรามาตลอดอย่างเงี้ย แล้วเวลาคุณหมอบอกอะไรสั่งอะไรเราก็เชื่อฟังคำสั่งคุณหมอทุกอย่างนะคะ เราคิดว่า สิ่งเนี้ยมันก็มีส่วนให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะ ถ้าถามออยว่าแนะนำคุณหมอให้หน่อย ออยก็คงแนะนำคุณหมออิสรินเนี่ยแหละเนาะที่ออยไม่เคยเปลี่ยนเลยอะนะคะนะ อย่างที่บอกเสมอเลยว่า ออยเนี่ยเชื่อตั้งแต่แรกว่าคุณหมอที่นี่เก่งทุกท่านไง จริงๆเนี่ยออยว่าจะรักษากับคุณหมอท่านไหนก็ได้นะ ขอเพียงแค่เรามั่นใจในฝีมือของคุณหมอของเราที่เรา ต้องไปเจออยู่ประจำเนี่ย มันก็จะเกิดความสบายใจไง คือไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเฮ้ยที่หมอพูดมาเนี่ย จะเชื่อดีไหมนะ <laughs> หรือว่าเฮ้ยแล้วถ้าเป็นคุณหมอคนอื่นจะว่ายังไงนะ คือออยไม่เคยคิดแบบนี้เลยไง มันก็เลยทำให้ไม่เครียดนะคะ เพิ่มข้อมูลให้อีกนิดนึงคือ จากการที่ออยไปกับหน่วยผู้มีบุตรยากบ่อยๆนะคะ มา บ่อยเป็นปีๆมาแล้วอะ แล้วจากการที่ได้เขียนบล็อกเอยทำเพจทำคลิปออกมาแชร์ข้อมูลเนี่ยออยก็ได้ข้อมูลกลับมาจากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่มาคอมเมนต์ตอบแล้วก็มาชวนกันเมาท์มอยเนี่ยเอ่อได้ได้ได้ข้อมูลมาเพิ่มอีกนิดนึงว่าถ้าเลือกคุณหมอดังๆอ่ะคิวมันจะยาวเออ แล้ว คุณหมอที่ดังๆอ่ะเขาก็จะทำงานกันเป็นทีม หมายความว่าอาจจะไม่ได้เจอคุณหมอทุกครั้งที่มีนัดตรวจนะนะคะเออแต่คุณหมออิสรินของออยเนี่ยคือออยเจอท่านทุกครั้งที่มีนัดอะค่ะมีอยู่ประมาณ สองครั้งครั้งสองครั้งเองมั้งที่คุณหมอเขาติดประชุมนะคะแล้วก็ให้คุณหมอท่านอื่นช่วยตรวจแต่ก็เวลาตรวจอะคุณหมอเขาก็ติดต่อกับคุณหมออิสรินให้พิจารณาเองตลอดเลยนะวันต่างๆวันเวลาและยาที่จ่ายยาที่จะใช้เนี่ยคุณหมออิสรินเขาเป็นคนพิจารณาเอง แต่ว่าวันฉีดเชื้อเนี่ยคุณหมอที่ฉีดเชื้อเป็นคุณหมอประจำห้องฉีดเชื้อทำให้วันเก็บไข่ก็เป็นคุณหมอประจำที่เขาทำอยู่เนี่ยทำให้นะคะส่วนวันใส่ตัวอ่อนเนี่ยคุณหมออิสรินจะเป็นคนละลายตัวอ่อนแล้วก็เลือกมาใส่นะคะด้วยตัวเองทั้งสองท้องเลยค่ะอันนี้ออยรักษาประมาณปีห้าแปดห้าเก้านะคะอนาคตอันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบก็ได้นะอันนี้ออยพูดถึงประสบการณ์ที่รักษามาเป็นแบบนี้นะคะส่วนเรื่องจะรักษาในเวลาหรือนอกเวลาเนี่ยก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะออยว่าคือออยอะสะดวกลางานไง ลางานแล้วก็ ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าขับรถไปรถมันจะไม่ติด แล้วก็หาที่จอดรถได้ง่ายด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยในเวลา อาจจะมีนักศึกษาแพทย์มาเรียนด้วย คุณหมอเขาก็จะตรวจไปด้วย แล้วก็บรรยายไปด้วย สอนไปด้วย ออยว่าเสียเวลานิดหน่อย แต่ออยคิดว่าเหมือนเราไปนั่งเรียนกับน้องๆเขาว่าเพิ่มความรู้ได้อีกนะ เออ นะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจรักษาอยู่ก็ขอให้สำเร็จเหมือนกันนะคะ